สวัสดีครับผม สวัสดีเช่นเคยครับ เช้านี้ก็ อยู่ที่เดิมครับผมบริเวณสวนถั่วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นถั่วชุดที่ 5 แล้วนะครับ ที่ออกด้านบนแบบนี้นะครับผมชุดที่ 4 ชุดที่ 5 แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป้าหมายของผมเลยนะครับผมก็คือให้มันหย่อนย้อยลงมาข้างบนนะครับผมสาเหตุที่ทำค้างแบบนี้นะครับ การทำค้างแบบนี้จะช่วยให้ถั่วฝักยาวของเรา หย่อนลงมาเฉพาะฝักเลยนะครับผมเวลาเก็บเราก็เก็บแบบง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับผม เฉพาะฝักถั่วเลยนะครับผมที่หย่อน ย้อยฝักลงมาแบบนี้นะครับผมส่วนใบเขาก็จะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่บน ค้างด้านบนที่ผมทำไว้นะครับ ดูสิครับฝักถั่วของเราก็จะใหญ่ยาวและตรงแบบนี้นะครับผม ถั่วฝักยาว ปลูกถั่วแบบง่ายๆทำได้ทุกคนนะครับผมการสร้างรายได้ แบบไม่ต้องรอนะครับ แค่ 45 วันเราก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมปลูกถั่วฝักยาวปลูกบนคะนาปลูกแบบไม่รดน้ำปลูกมาแบบไม่เคยรดน้ำเลยนะครับปลูกผักแบบง่ายๆถั่วฝักยาวบนคันนาดูสิครับผมถั่วฝักยาวของเรา เป็นผักที่น่าปลูกเลยนะครับยิ่งฤดูนี้นะครับผมปลูกเลยครับดำนาเสร็จปลูกเลยครับผม แต่ว่าเมล็ดพันธุ์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับผม เมล็ดพันธุ์ดีช่วยให้ ถั่วของเราใบไม่หนาใบไม่บ้าใบนะครับผมถั่วฝักยาวฝักใหญ่ ถั่วทานแล้วกรอบอร่อยเห็นไหมครับ ใบของเขาไม่หนาไม่บ้าใบใช่ไหมครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ถั่วฝักยาว ลองดูนะครับลองปลูกดูนะครับผมสร้างรายได้ได้ง่ายๆทำได้ทุกคนครับ